万国天河水，酿作醉生梦死红尘泪。妙手摘春回，技巧万千唯愿不可追。宿命再多颠沛，我心也无畏，也愿与你共赴无数次轮回。世间万物枯萎，仍盼何人归？试问天下无双，为谁？一念总是善与恶交汇，拨开云雾便殊途同归。你却总在离合中与幻梦相随。一念无双，天与地相会，爱恨出鞘，你喜欢我会愿为你不悔。血染华山端墨，还前世的因果。身与魔界堕落，为你万劫不复的错。一时雨花落，我们相拥着错过，别笑我疯了。一念无双，天与地相会，爱恨出场，你喜欢我会愿为你不悔一回。
ขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์แอนิเมชั่น บทพรหมลิขิต ตอนที่1พันปีก่อน เพื่อความสมดุล แดนเทพต้องการรวมสามแดนของเผ่ามารเข้าด้วยกัน ผนึกแม่ทัพสุดแข็งแกร่งของเผ่ามารองค์หญิงหู จอมมารใช้เหตุผลนี้นำกองทัพเปิดสงครามระหว่างเทพและมาร เพื่อปกป้องเผ่าเทพ เทพธิดาอูสวง เอาหทัยเทพเจ้าของตัวเอง สร้างหัตถ์เทพเจ้าที่มีพลังล้ำเลิศขึ้นมากอบกู้สถานการณ์ ช่วยเทพสงครามไท่เหอทำลายล้างเผ่ามาร ทว่า จอมมารกลับสละชีวิตเพื่อตัดมือซ้ายของไท่เหอ ทำให้หัตถ์เทพเจ้า หายไปในโลกมนุษย์ หลังศึกครั้งนี้ แดนเทพเสียหายอย่างมาก เทพสงครามที่บาดเจ็บสาหัสผนึกตัวเอง อูซวงที่สูญเสียดวงหทัยไป ได้ตามหาหัตถ์เทพเจ้าไปทั่วแดนประกายเทพแม่น้ำแห่งสวรรค์ แดนมนุษย์ ทะเลสาบต้องห้ามของเผ่าโยหู
ขอบคุณท่านนักพรต
ถังหัว ปาฏิหาริย์นี้สูญหายไปพันปีแล้ว ท่านว่าพวกเราบูชาเช่นนี้จะมีประโยชน์อะไรกันน่ะ
หยวนจ้ง ท่านเป็นถึงท่านนักพรต จะพูดจาเหลวไหลได้ยังไง
ถ้าไม่ใช่เพราะข้ามีหัตถ์เทพเจ้ามาตั้งแต่เกิด เมื่อไหร่จะถึงตาข้ากันน่ะฮะ อีกอย่างตอนที่เทพสวรรค์ประทานให้ ก็ไม่ได้บอกว่าใช้ยังไง เฮ้ย หลายปีขนาดนี้แล้วไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย
นี่เป็นความลับของเผ่าเรา และเป็นลิขิตสวรรค์ ท่านทำเป็นเล่นตลกเช่นนี้ได้ยังไง
เฮ้ย
ผู้อาวุโสติงซวี พิธีบูชาเทพเตรียมไว้พร้อมแล้ว
ไม่เลว หยวนจง ถึงตาเจ้าแล้ว
เฮ้ยหยวนจ้ง
อ๋อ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  ข้าเผ่าโยหู ได้รับพรจากสวรรค์ ขอน้อมคำนับณที่นี้ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอันรุ่งโรจน์หลีกเลี่ยงภัยพิบัติร้ายแรงของโลกมนุษย์ จึงขอให้เทพพยาดาแสดงเจตจำนงดูแลโยหู ให้เพลิดเพลินกับความสงบสุขตลอดไป
ขอเทพลงมาจากสวรรค์
สวรรค์
คุ้มครองเผ่าเรา
ฮะ ทุกคนระวัง
แย่แล้วเป็นผีสงคราม
พวกเจ้า ฉวยโอกาสตอนที่เผ่าเราบูชาสวรรค์มาก่อความวุ่นวายไม่กลัวเทพสวรรค์ลงโทษเหรอ
อย่าพูดมากจิ้งจอกเฒ่าไร้พลังอย่างพวกเจ้าไม่คู่ควรที่จะครอบครองสิ่งของจากเทพสวรรค์ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรเอาหัตถ์เทพเจ้ามาให้ได้
ไร้รูปไร้ลักษณ์ไม่ใช่ทุกสรรพสิ่ง
เขตแดนบุษบงพัดไปตามลม
เฮ้ย
ไม่นะ ไม่นะ ช่วยข้าด้วย ไม่นะ
ปกป้องผู้อาวุโส
ท่านนักพรต แม่ เอ๋อ
ฮะหยวนจ้ง
จะทนไม่ไหวแล้ว
<laughs> เลิกดิ้นรนได้แล้ว
ฮะ พลังเทพเยือกแข็งในที่สุดหัตถ์เทพเจ้าก็ตื่นขึ้นมาแล้ว
แม่ทัพฟังคำสั่งชิงหาเทพเจ้ามาและแก้ไขชะตาชีวิตให้เผ่าเรา เฮ้ย หลีกไป จิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์พวกนี้
ในที่สุดก็ปรากฏตัวแล้ว
หัตถ์เทพเจ้า ถูกปลุกให้ตื่นแล้ว ฮะ
หยวนจ้ง
ท่านนักพรต
ฮะ ฮะ นี่คือ
若天地吞没光，光在无尽浪。心若凝万古遗忘，你携来灿烂。任命运摇晃，渡我沧桑。
นี่คือ แสงสวรรค์เบิกทาง
左手抚心上，
สวรรค์คุ้มครองเผ่าเรา
你我合掌。
น้อมต้อนรับเทพสวรรค์
น้อมต้อนรับเทพสวรรค์
เทพสวรรค์ เทพ ธิดา
เทพธิดากลไกอูซวง
爱如一颗树苍，
อ๋อ
他心口的守望，用心火花的无双，唤醒原生花，人结束循环，破阵涅槃，陪你到尽头，晨昏同光，守天下沧桑，守灭无憾，念一个模样，轮回无望，等你厮守，千百年无妨，每一刻目光皆无双。战略世界因你
ช่างเถอะ ยังไม่ถึงเวลา
重建，何处寻陨落的碎片？
ช้าก่อน
心念越过千山
หยวนจ้ง
桑田，
เป็นอะไรหรือไม่
花开冬
如约再见。
พี่หญิงหานีหาหัตถ์เทพเจ้าเจอแล้ว แต่มันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับหัตถ์ไทยเทพเจ้าแล้ว
อูซวง เป็นอย่างไรบ้าง
หัตถ์เทพเจ้าเชื่อมต่อกับสายเลือดเซียนในโลกมนุษย์แล้ว บังคับเอาออกมา จะทำให้เขาตาย
ดวงหทัยของเจ้ายังอยู่ในหัตถ์เทพเจ้า ดังนั้นถ้าเขาตาย เจ้าก็จะสลายไปเช่นกัน
พี่หญิง ข้าอยากลงไปโลกมนุษย์เพื่อเข้าใกล้คนผู้นั้น ค่อยๆหาทางออก
ฮะลงไปโลกมนุษย์ การลงไปโลกมนุษย์โดยพลการ ถ้าถูกจับได้จะถูกสวรรค์ลงโทษ สูญเสียพลังเทพ
ฮะ พี่หญิงอูซวง อย่าจากข้าไปนะ พี่หญิงหานีข้าไม่เอาเสื้อผ้าใหม่แล้ว ท่านช่วยนางด้วยเถอะ พี่หญิงหานี
ข้าเป็นคนสร้างหัตถ์เทพขึ้นมาเอง หากคนไม่ดีได้ไปครอง ผลลัพธ์ที่ตามมาไม่อาจคาดคิดได้
แต่ว่านี่มันอันตรายเกินไป
พี่หญิงวางใจ หมื่นปีก่อนข้าเคยสร้างหอคอยระฟ้าที่โลกมนุษย์ ยอดหอคอยยังอยู่ในแดนเทพ บางทีอาจยังลองดูได้ เป็นพี่หญิงนี่เอง
อูซวง ข้ารู้ว่าเจ้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะส่งเจ้าเพียงเท่านี้ ข้าได้ใส่พลังเวทเข้าไปในเงื่อนคำสั่งเทพแล้ว หวังว่าจะปลอดภัย เร็วๆๆนี่เป็นครั้งแรกของปีที่เผ่าเซียนรับสมัครต้องเตรียมตัวให้ดี
เผ่าโยหู
ยากเกินไปแล้วเผ่าใหญ่อย่างโยหูทำงาน6
เขาฟางว่าย
วัน พัก1 วัน ยังมีคนแย่งชิงกันเยอะขนาดนี้
เฮ้ย ปีหน้าข้าก็จะอายุเกินแล้วนี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว
ในโลกมนุษย์ แม้จะใช้พลังเทพไม่ได้ แต่โชคดีที่ยังใช้วิชากลได้อยู่
คารวะเซียนรับใช้
คารวะเซียนรับใช้ พวกเราเผ่าโยหูเลือกหญิงรับใช้ ไม่เพียงต้องมีประสบการณ์มากพอ ยังต้องมีฝีมือไร้ใดเปรียบ
แล้วก็ต้องมีร่างกายที่สามารถทำงานได้ตลอดคืน การคัดเลือกนี้มีทั้งหมด 18 รอบ รอบที่ 1 เป็นการทดสอบมารยาทและการขับร้อง เชิญเริ่มการแสดงของพวกเจ้าได้ พี่หญิงอูซวง
ตอนนี้ข้าเป็นมนุษย์แล้วนะ จีถันอิน
อ๋อขอรับ
เอ๊ะ เจ้าทำอะไรน่ะ ดีดฉินไม่เป็นก็ไม่เห็นต้องแยกชิ้นส่วนฉินเลย
หญิงงามมีวันแก่ บทเพลงมีจุดสิ้นสุด ข้าอยากทำกล่องดนตรีที่เก็บเอาไว้ได้นานๆนะ
เขาฟางว่ายเป็นสถานที่ของเซียน
ท่านเซียน
ท่านเซียน
เรื่องงานช่างไม้ใช้เวทมนต์ทำแทนได้ การที่แม่นางอยู่ที่นี่
เฮ้ยดูสิ
ท่านเซียนว้าย
เกรงว่าความสามารถทั้งหมด
หล่อ เฮ้ยท่านเซียนขา
จะไร้ประโยชน์
เฮ้ย
เฮ้ยหล่อเหลากว่าในข่าวลือเป็นหมื่นเท่าเลย
หล่อจังเลยอ่ะ ว้ายตายแล้ว
ไม่ใช่เขา
ทั้งหัว ข้าตามหาท่านมาตลอด ที่แท้ก็หลบมาดูหญิงงามอยู่ที่นี่เอง เฮ้ย เยอะ โอ้ย เจ้านกโง่ทำไมเจ้าลงจอดได้ไม่ดีทุกครั้งเลยอ่ะป้ายคำสั่งขับขี่ของเจ้าเป็นของปลอมสินะ เฮ้ย เฮ้ย นกวิญญาณตัวนี้ใช้ไม่ได้เท่าไหร่แต่เกี้ยวนี่ก็ใช้ได้เลย
เขานี่เอง
ทำให้แม่นางตกใจแล้ว เดี๋ยวนะจะถอนขนเจ้านกโง่นั่นมาขอโทษเจ้านะ
ทำไมไม่มีกลิ่นอายของหัตถ์เทพเจ้าเลย
ท่านนักพรต
มีพี่น้องที่งดงามอย่างพวกเจ้าอยู่ทั้งหัวยังจะเลือกหญิงรับใช้อีก อ๋อท่านเซียนถังหัวไม่ได้เจอกันนานคิดถึงข้ามากเลยใช่ไหมเหรอ
หยวนจ้ง ท่านกลับมาตั้งหลายวันไม่เคยปรากฏตัวเลยทำไมวันนี้ถึงมีอารมณ์สุนทรีมาที่นี่ได้
ก็เหมือนกับท่านเลือกหญิงรับใช้ฮะ
ท่านนักพรต ข้าอยากเป็นหญิงรับใช้ของท่าน
ตรงไปตรงมาเช่นนี้เชียว เจ้าชื่ออะไรเหรอ
จีถันอิน
สตรีผู้นี้ทำได้แค่งานฝีมือเล็กน้อย ข้าวเผาเราไม่ได้
หากข้าสามารถซ่อมเกี้ยวคันนี้ได้ล่ะ
มิน่าเมื่อครู่แม่นางถึงอยากเข้าใกล้เกี้ยว เช่นนั้นสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเชิญเถอะ
ว้าวแค่ถุงเล็กๆไม่คิดเลยว่าจะเก็บของได้เยอะขนาดนี้
ถังหัว ข้ายืนอยู่นานแล้วท่านไม่เชิญข้าดื่มชาสักจอกเลยฮะ เฮ้ย
ใส่ให้ดี
พอแล้วท่านเซียน ไม่จำเป็นต้องเตือนตลอดเวลาหรอกหน้ากากนี้ท่านทุ่มเทพลังเซียนทำขึ้นใช่หรือไม่ฮะ
แค่ท่านไม่เปิดเผยกลิ่นอายของหัตถ์เทพเจ้าข้าก็ขอบคุณท่านแล้ว
ไม่ชินใช่หรือไม่ อ่ะ ให้ท่าน นี่ก็เป็นสิ่งที่ข้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทำ
จะว่าไปท่านไม่ชอบใกล้ชิดกับคนอื่นมาตลอด
เฮ้ย
ทำไมวันนี้จู่ๆถึงอยากหาหญิงรับใช้
ซ่อมเสร็จแล้วล่ะ เกี้ยวของท่านนักพรตต้องเป็นเกี้ยวคุณภาพสูง เกี้ยวคันก่อนหน้านี้นั้นสวยแต่ว่า ใช้งานจริงไม่ค่อยได้ข้าจึงปรับปรุงเล็กน้อยเพิ่มความแข็งแรงของคานเกี้ยวตัวเกี้ยวล้อเกี้ยวและเพลาเกี้ยวทั้งหมดรับประกันว่าตอนชนครั้งหน้าจะไม่เกิดความเสียหาย
อ๋อ <coughs> คือว่า คงไม่ได้ขับชนบ่อยๆหรอก
ข้าได้ติดตั้งบันไดยืดหดได้สำหรับเกี้ยวของท่านนักพรตด้วยหากขับเกี้ยวตอนกลางคืนก็สามารถเปิดโคมไฟดอกบัวที่ท้ายเกี้ยวได้ปลอดภัยแถมยังมีเพลงให้ฟังด้วยล่ะ
โอ้ โอ้เป็นแบบสามมิติซะด้วย
ท่านนักพรต หากข้าเป็นหญิงรับใช้เกี้ยวของท่านจะสามารถยกระดับได้มากกว่านี้อีก อย่างเช่นโคมไฟที่เย็นสบายหรือเครื่องทำความร้อน
อ๋อไม่เลวไม่เลว
อ่ะจริงสิเพิ่มการติดตั้งกลไกการบินแบบหมุนก็จะเป็นการขับขี่โดยไม่ใช้สัตว์แล้ว
<laughs> นี่แม่นางนี่ช่าง เป็นอัจฉริยะที่น่าทึ่งจริงๆอ่ะ <coughs> ทั้งหัวแม่นางผู้นี้ก็เป็นของข้าแล้วนะส่วนที่เหลือท่านค่อยๆเลือกนะ ถุงเสียนคุณโบราณที่เล่าขานกันมีพื้นที่กว้างใหญ่ เก็บทั้งฟ้าดินไว้ข้างในได้ ฮะ ท่านดูถุงของนางไว้ให้ดีสิ
ดูเหมือนว่าคนผู้นี้จะไม่ธรรมดา
อีกอย่าง นางจ้องหาเทพเจ้าของข้าอยู่ตลอด ไม่แน่นะอาจจะเป็นสายลับชั้นสูงของผีสงคราม
ทำไมไม่กำจัดไปซะ
ปลาตัวใหญ่เช่นนี้ส่งมาให้เอง จะไม่ตกได้อย่างไรกันเล่า
หวังว่าปลาตัวนี้จะไม่ก่อเรื่องใหญ่อะไรนะ
ไปหญิงรับใช้น้อยของข้าจะบอกกฎของข้าให้เจ้าฟังนะ ตำหนักลิ่วเจียวนี่ก็คือที่อยู่ของข้า สายลับนี่ น่าสงสัยจริงๆเฮ้ยเจ้าทำอะไร
คิดไม่ถึงว่างานฝีมือโลกมนุษย์จะประณีตและงดงามได้มากขนาดนี้เป็นศิลปะที่ยอดเยี่ยมโอ้ดูเจ้าสิ
ดูพอใช้หรือยังความสนใจของเจ้าควรจะอยู่ตรงนี้ข้าท่านนักพรต ตามมา ไปเร็ว อ๋อ ต่อไปเจ้าก็อยู่ที่นั่น
เอ๊ะ อ๋อจริงสิ ไม่ใช่ข้าคนเดียว ยังมีเขาด้วยนะ
มนุษย์กลไกที่หายสาบสูญไปพันปี
ไง ท่านนักพรต
มีคนรับใช้ข้าเพิ่มมาอีกคนก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผู้ติดตามของเจ้าดูแล้วไม่ค่อยฉลาดนะ
เอ้ย จริงเหรอ
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง ก็น่ารักอยู่บ้างแหละ ต่อไปติดตามท่านนักพรตอย่างข้าต้องทำผลงานให้ดีนะ
เร่เร่เร่
ต้องตรวจสอบหัตถ์เทพเจ้าให้แน่ชัด
ขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์แอนิเมชัน
ได้ยินว่าสแกนโค้ดติดตามจะขจัดการสะท้อนกลับของหาดเทพเจ้าได้ ท่านเซียนทุกท่าน พวกท่านเห็นคนจะตายแล้วไม่ช่วยไม่ได้นะ
若天地吞没光，万物再无晴朗，陷落宁万古遗忘，你写来灿烂。人间数循环，破阵涅槃，陪你到尽头，晨昏同光，守天下苍苍，守灭无憾，念一人模样，轮回无望，等你厮守，千百年无妨，每一刻目光皆无双，战裂世界因你重建，何处寻陨落的碎片？心念越过千山桑田，花开冬天如约再见。